เข้าเพลงเถอะ
อยากอยากร้องวันเดียวอ่ะ
สามเดียว
ต้องเห็นใจนะครับมือกีตาร์คนเดียวนะฮะ เอ๊ะเอาเสียงปรบมือด้วย นั่นนั่นลุกไปไหนลุกไปไหนกลับมากลับมาอย่าเพิ่ง มาฟังเพลงเพลงก่อนอย่าเพิ่งเมื่อกี้ยกมืออยากกอดเพลงไม่ใช่เหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอ คือคนที่รักและสอนทุกอย่าง ให้ฉันได้รู้จัก กับความรัก และ เธอ ที่รัก และสอนให้เจ็บ และทิ้งให้ต้องเจ็บอย่างนี้ แค่อยากรู้ อีกนานไหม ว่าจะผ่านไปสักที
ว่าไง
วันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเลิกกันมันเจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอนั้นทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่เลิกกัน ร้องพร้อมกันดังๆนะ ว่า วันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเลิกกันยังเจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอนั้นทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่เลิกกัน อยากจะรู้ อีกนานไหม กว่าจะผ่านไปสักที วันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีหรือเปล่า รู้ว่าเลิกกันมันเจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่เนิ่นนาน วันเดียวก็เกิน พอ
เข้าห้องน้ำได้ครับเข้าห้องน้ำได้ เอาไปในวันแล้ว
โอ้โหเรามีการแบ่งปันไมค์กันเกิดขึ้น
อ่าเสร็จแล้วกลับบ้านนอน
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเพราะมาก
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้พี่ๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แหม เสียงเริ่มหายเสียงเริ่มหายไป
ก็ยังไงเดี๋ยวรีบกลับไปนอนกัน
ใช่